อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันในกระบี่เย้ยยุทธจักรสามนะครับเลเวลหกสิบมีอะไรทำบ้างหรือทำมีอะไรมีอะไรเปิดบ้างมีอะไรทำบ้างใช่ไหมโอ้โหเยอะแยะเลยนะเกมนี้แบบตึงมากเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเลเวลหกสิบมีระบบนักกษัตริย์เปิดนะครับวิธีการเล่นระบบนักกษัตริย์คือทำอย่างไรอ่าเดี๋ยวขออนุญาตพาไปที่แผ่นกระจกเลยครับแต่ว่าอันนี้หมีทองเปิดหมดแล้วอะมันจะมีจำกัดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาหยกเปิดเนี่ยจะสามารถเปิดได้ตลอดนะครับ <laughs> นี่อุ้ยได้ได้ม่วงสองเลยนะครับ เราสามารถเปิดหกครั้งได้หรือว่าจะหลอมครั้งเดียวก็ได้อ่ะเสร็จแล้วเราไปที่ระบบกษัตริย์เห็นไหมเราเปิดได้อะไรเราก็จะสามารถปลดปลดฟังก์ชันตรงนั้นได้ครับอย่างเช่นหมูเปิดได้หมูจอหมานะครับแล้วก็เป็นในส่วนน้องแพะมะแม่มะเมียอ้าวมีคุณภาพถ้ามีคุณภาพขึ้นหมายความว่าเพื่อนๆเปิดได้เออกษัตริย์สีม่วงที่เป็นมะแม่ครับนี่เห็นไหมเลื่อนขั้นถ้าเกิดเปิดได้สีทองก็สามารถเลื่อนขั้นได้จะมีลูกอยู่อยู่เอ่อสามระดับนั่นเองนะครับ นี่โอ้โหเปิดได้ม้าเป็นม่วงครับพลังก็ยิ่งกระฉูดครับเสร็จแล้วทำไงต่อครับอยากพลังเยอะก็ปั๊มครับแค่นั้นแหละจบแล้ว ปั๊มเข้าไปกดอัดเข้าไปเพิ่มพลังเป็นหนึ่ง ออกอาวุธออกอาวุธไม่ใช่แล้วล้อเล่นนะครับอ่ะเปิดซ้ำเห็นปะเนี่ยมันก็ความต้องการคือสามคือสองก็กดอัพไป คือหมีมองว่าระบบนี้ทำให้ค่าพลังเราเยอะมากนะแต่ถ้าเกิดใครที่มีคุณทรัพย์ที่จะเติมหยกก็ขออนุญาตแนะนำให้เติมผ่านเว็บครับโอ้โหเติมผ่านเว็บผ่านมากได้มากกว่าในเกมมากครับมากกว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เคยที่หมีเคยเติมนะเพราะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเติมหยกมาอาจจะเยอะก็สามารถเปิดได้เลยครับคุณก็จะมีพลัง super power อ่ะตรงนี้ในส่วนการขัดเกลาเราสามารถหาหินได้นะครับก็คือการย่อยพวกสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับอย่างกษัตริย์ตัวไหนที่แบบเรามีเยอะแล้วอ่ะเรามาย่อยเสร็จแล้วมันก็จะสุ่มตรงนั้นไปซึ่งมันก็จะบอกให้เราเห็นป่ะจากน้ำเป็นไฟโจมตีธาตุไฟโจมตีธาตุน้ำเราก็เลือกเลยว่าเราต้องการโจมตีอะไรนะครับ นี่บันทึกซะเลยนี่เห็นนะบันทึกไปก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนครับก็แค่เปลี่ยนแค่โจมตีเท่านั้นเองที่ที่เราต้องการธาตุถ้าใครอยากโจมตีธาตุไหนเยอะๆก็ลองสลับเปลี่ยน ตามที่เราต้องการนะครับประมาณนี้ อ่ะต่อไปเสริมคุณสมบัตินะครับเราสามารถหาความทนทานกายอ่าอะไรขยายเวลาในการควบคุมนะครับแล้วก็ยกเลิกความเสียหายอย่างอื่นด้วย อ่ะต่อไปแท่นกระจกอันนี้ก็อย่างที่หมีบอกครับก็คือการเติมนะครับก็จะใช้เป็นในส่วนทองหรือว่าจะเป็นหยกถ้าตรงนี้หยกไม่พอเราสามารถซื้อตรงนี้ราคาถูกได้ครับแนะนำให้เอาหยกซื้อตรงนี้ก่อน งับอ้าวทำไมตอนนี้ซื้อได้ตะกี้ซื้อไม่ได้ว่ะโอเคไม่เป็นไรฟลุปนี่ออกอาวุธออกอาวุธไม่ใช่อีกแล้วไม่ได้ออกอาวุธเลย เอ๊ะมันอ๋อถ้าเกิดสมมติหมีไปซื้อแพ็คตรงนั้นมามันจะให้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับนี่เราก็สามารถกลับมาระบบกษัตริย์ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเพิ่ม power up ranger โอ้โหเราจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกสามขั้นเลยนะครับเนี่ยพลังหมีจะสองแสนแล้ว นี่อัพพลังกันไปนะครับอ่าต่อไปเป็นส่วนภาพกระจกก็อย่างที่หมีบอกเห็นปะนี่เราสามารถเอาทองเนี่ยซื้อ สองพัน ได้ โดยที่เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราอยากจะได้อะไร ระบบนี้ดีก็คือถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีตัวไหนขึ้นมา ถ้าเกิดเราไปสุ่มอย่างเดียวมันไม่ได้ตัวเราต้องการถูกไหมครับ เราก็สามารถที่จะซื้อ สองพัน ทองตรงนี้เอามาย่อยได้อ่ะจบไปในส่วนระบบกษัตริย์นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปส่วนระบบอาวุธพิเศษออกอาวุธอีกแล้วไม่ได้ออกนะอ่าอันนี้มันจะมีหอกเห็นไหมครับ เราสามารถเลือกอาวุธก่อนได้เลยก็คือเป็นอาวุธของสายเราอย่างเช่นของกายาจกก็จะเป็นในส่วนไม้เท้าตีสุนัขมิตรภาพสุรานะครับ ซึ่งเราสามารถกดเลื่อนระดับได้นะสามารถกดหาเจ้าเศษเนี่ยมาจากการตีบอสต้องเข้ากิวก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้ากิวจะไม่สามารถทำได้นะครับ คือมีคอยพูดเอ่อหกสิบมีอะไรทำใช่ไหมตอนนี้กิจกรรมเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับโอ้โหมีกิจกรรมมากมายเห็นไหมแลกตั๋วฟรีแลกของรางวัลมากมายนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับนี่จุดไฟได้ของโอ้โหเกมนี้แจกมันสุดๆเลยสายฟรีอยู่ได้ไหมสายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับทุกคนเล่นได้แน่นอนเห็นไหมโอ้โหแจกแบบไม่อั้นเลยไม่ไฟหมีเยอะจัง โอ้ของรางวัลแบบเบิ้ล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 เนื้อเนื้อเลยนะ ต้องใช้ใช้ห้าห้าสิบทองโอ้เอาไปเลยโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูทำของรางวัลคุ้มไหม ช่วยเห็นไหมเปิดไปก็มีแต่ได้ก็ได้โอ้โหได้คู่หูนี้ก็คุ้มแล้ว นะไอ้พวกหินตีบวกอะไรพวกนี้หินฟ้าพวกนี้เอาไว้อัพอัพค่าพลังขึ้นอยู่แล้วครับเราก็มีแต่ได้นี่ได้ปลดของเรียบร้อยแล้วครับคืออะไรนี่ตั๋วสุ่มไปอีกหนึ่งจังหวะหนึ่งโอ้โห มีปลดให้หมดเลยมาดูดิเท่าไหร่ อ่ะเราได้รับรางวัลของแล้วด้วยครับนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่หล่อเลยไม่เอาครับ <laughs> ไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนี่ ตักตาข่ายไปจับสัตว์กันดีกว่าครับอย่าลืมไปจับโปเกมอนเราจะเป็นซาโตชิกันหรือเป็นซาโตมิกันวันนี้เลยดีกว่าอ๋อล้อเล่นนะครับ บอกแล้วเกมนี้กิจกรรมเยอะครับไม่ใช่แบบมีการต่อสู้อย่างเดียวนะโอ้โหมีการจับสัตว์ด้วยอ๋อนี่เพื่อนๆเจอแล้วนี่หิ่งห้อยเราต้องซื้อตะข่ายตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับเสร็จแล้วกดคำว่ามือโอ้โหเสร็จเราแล้วหิ่งห้อยนี่ไงตะข่ายตีหัวเลยตะข่ายจับซะเลย นี่หิ่งห้อยจับหิ่งห้อยซะเลยเห็นไหมครับเกมเรามีให้เราเล่นหลากหลายรูปแบบมากมายนะครับประมาณนี้อ่ะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเล่นอย่าลืมดาวน์โหลดกระบี่เยอะยุทธจักรสามนะครับสายพี่สายตัวนะอยู่ได้แน่นอนนะครับอย่าลืมใส่โค้ดใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็เอ่อเกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะรับประกันเพื่อนๆไม่เบื่อแน่นอนหลังเลเวลหกสิบโหบานละไทยเลยเล่นแล้วมีความสุขแน่นอนอ่ะแล้วเจอกันนะครับ